Special Scoop สดครบจริงที่นี่ทาง supersub Thailand การตกชั้นของหนึ่งทีมที่มีฐานแฟนลูกหนังมากที่สุดอย่างนครราชสีมามาสด้าถือเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายและไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ ทั้งๆที่ปีที่แล้วครับพวกเขาเพิ่งจะเข้าชิงชนะเลิศ FA คัพกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และเช่นกันครับสำหรับธีรศักดิ์โพอ้น นี่คือความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตการเป็นกุนซือที่ไม่อาจนำสวาทแคททีมที่เขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ผงาดท้าทายในลีกสูงสุดปีหน้า อย่างไรก็ดีครับ เมื่อฝ่ายบริหารทีมยังคงเดินหน้าต่อ และยังไว้ใจตัวเขาเป็นคนนำธงลุย T2 นี่จึงเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งสำหรับตัวเขาเอง จุดเริ่มต้นของเด็กชายธีรศักดิ์บนเส้นทางลูกหนังอยู่ที่ชนชาย โรงเรียนชนราษฎร์อำรุงในช่วงต้น ก่อนที่ฟอร์มจะเตะตาแมวมอง จนถูกดึงมาเข้าแคมป์วิรัตเบนทาย ทีมฟุตบอลเดินสายชื่อดังแห่งเมืองชลบุรีของสองสามีภรรยา วิรัตวิภานิสัยพันธ์ที่โรงเรียนแสนสุข ฝีเท้าส่วนตัวที่โดดเด่นอย่างมากของเด็กชายธีรศักดิ์กลายเป็นใบเบิกทางสู่เมืองหลวง เมื่อชงโคม่วงทอง โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ ดึงตัวเขาเข้าไปเรียนในฐานะโควต้านักกีฬาในช่วงม.ปลาย โดยมีเพื่อนร่วมรุ่นทั้งเบิร์ต สุธีสุขสมจิต อ้วน วัชรพงษ์กล้าหาญ และอั๋น สุรพงษ์คงเทพ ซึ่งทั้งหมดครับกลายเป็นกำลังสำคัญให้กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย กวาดแชมป์ฟุตบอลนักเรียนทั่วฟ้าเมืองไทย รวมไปถึงก้าวไปเป็นหนึ่งในขุนพลแข้ง U17 ชิงแชมป์โลกสมัยแรกของทัพช้างศึก ในปี 1997 ซึ่งต่อมาครับกำลังหลักเหล่านี้ครับจากค่ายคริสเตียนถูกส่งต่อมาให้มหาอำนาจลูกหนังเมืองไทยอย่างแบงก์รวงข้าว ธนาคารกสิกรไทย ซึ่งธีรศักดิ์ ลงเล่นให้ทีมนี้จนวันสุดท้าย จากนั้นเขาออกไปเผชิญโชคกับหลายทีมครับ ไม่ว่าเซมบาวังเรนเจอร์สที่สิงคโปร์ ก่อนกลับมาเมืองไทยกับธนาคารกรุงไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ชลบุรี FC จันทบุรี FC และเชียงรายยูไนเต็ด โดยมีแชมป์ Thaileague 2 สมัยเป็นเครื่องการันตี แต่เส้นทางชีวิตการเป็นโค้ชของธีรศักดิ์ครับ เกิดขึ้นแบบฉับพลันเมื่อปี 2013 บิ๊กฮัน มิติ ติยะไพรัตน์ ประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในเวลานั้น ตัดสินใจดันตัวเขาเป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการ ทั้งๆที่เจ้าตัวไม่มีประสบการณ์เลย แต่กลายเป็นว่ากวางโซ้งในยุคโค้ชโจ ทีมผลงานดีขึ้น โดยพาทีมจดอันดับเลขตัวเดียว 3 ฤดูกาลติด ตั้งแต่ซีซั่น 2014 ถึง 2016 ทว่าเมื่อเป้าหมายทีมครับต้องการที่จะบินสูงต่อ เชียงรายกับโค้ชโจจึงต้องแยกทาง จากนั้นครับเมื่อ PT ระยองครับยื่นข้อเสนอให้โค้ชโจเข้ามาคุมทีมในปี 2017 เขาเลือกรับงานชิ้นนี้ครับและพาทีมเลื่อนชั้นสู่ Thaileague ในฐานะแชมป์ลีกพระรอง และยังทำทีมอยู่รอดแบบสบายๆในซีซั่นต่อมา แต่เมื่อทัพพลังเพลิงครับตัดสินใจยุติทีมอาชีพลง โค้ชโจกลายเป็นโค้ชว่างงานทว่าด้วยฝีมือและประสบการณ์ครับถูกใจฝ่ายบริหารของสวาทแคททาบทามมาร่วมทีมในฤดูกาล 2019 ที่นี่เองครับโค้ชโจได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจปลุกปั้นทีมให้บินสูงตามสไตล์ที่เขามี เดนิส มูเนโร อับดุลฮาฟิด บือราเฮง เจสซี่ เคอร์แรน จิดี้ คานยุก ณัฐพงษ์ สายริยา นฤพล อารมณ์สวัสดิ์ หรือแม้กระทั่งเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับ กลายเป็นขุมกำลังที่โค้ชโจใช้ และปั้นทีมเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นของตัวเอง และอยู่รอดได้แบบไม่อายใครในปีนั้น ทว่าการเปลี่ยนแปลงในฝ่ายบริหารครับทำให้โค้ชโจต้องเปิดหมวกอำลาทีมก่อนจะย้ายไปอยู่กับพีทีประจวบ ซึ่งผลงานครับทำให้โค้ชโจครับต้องอำลาทีม แต่เมื่อฝ่ายบริหารเดิมของสวาทแคทกลับมาทำทีม ในวันที่สถานการณ์กำลังสุ่มเสี่ยงอย่างหนักต่อการตกชั้น โค้ชโจจึงถูกเรียกกลับมาช่วยทีม ซึ่งแม้ว่าจะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ด้วยหลายปัจจัยครับ เขามิอาจนำพาโคราชาทีมนี้อยู่รอดได้บนเวที Thaileague แต่สิ่งที่โค้ชโจทำให้กับสวาทแคทครับ บวกกับไฟเขียวที่ฝ่ายบริหารเดิมยังคงเดินหน้าทำทีมลุยต่อใน Thaileague 2 นี่เองครับจึงเป็นการเริ่มต้นความท้าทายใหม่ของตัวเขาเองอีกครั้ง กับเป้าหมายอันหนักอึ้งในการพาจังหวัดใหญ่ประตูสู่อีสานคัมแบ็กสู่ลีกสูงสุด ย่อมเป็นงานที่ไม่ง่ายเสียเลยครับ แต่สำหรับความท้าทายนี้โค้ชโจจะสามารถนำธงลบล้างความเจ็บปวดนี้สู่เป้าหมายอันรุ่งโรจน์หรือไม่ คงต้องติดตามตอนต่อไป